สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้ที่วันที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อล้อนะครับวันนี้จะพามาดูวัวทำการชนในวันที่ 12 มิถุนายนนี้นะครับเราจะมาคุยกับของวัวนะครับวัวก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์การซึ่งวันชนนี้นะครับสวัสดีครับพี่บ้าว
สวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่บ้าวชื่ออะไรเชิญนำตัวรู้จักเลยครับ
ชื่อข้าวครับ
แล้วผมอยู่ใครคนนี้ครับพี่
ไก่โกละเอียดครับ
ใครโคเลสนะครับน้องคนนี้ชื่ออะไรครับพี่บ้าว
ครับ ชื่อโคนุ่นอัศวินมีทับเลือไหวเหรอ
ไอรอดนะครับน้องเขาอยู่กี่ปีครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ถามนะน้องเขาบ้างกันชนไปกี่ครั้งครับ
แผ่ไม่มาจากเก้าแก้วครับ
เอาแผลไหมมาแล้วครับอย่าเพิ่งไปตีเหลือพวกแหลงก็ผึ่งแผลไหมมาแล้วครับเรานี้วางไว้กี่นาทีครับ
กับ 25 นาทีครับ
25 นาทีวิชาการชนน้องเป็นไงครับ
ขึ้นต่อข้างครับ
ขึ้นขอค้างนะครับเป็นที่น่าพอใจไหมครับวางไว้ตอนนี้
ครับ 25ครับ
อ่ะ
วางมา25
ครับผมเป็นที่น่าพอใจนะครับครับผมพาน้องมาอยู่ของกี่วันล่ะครับ
ครับ เอาวันแล้วครับ
5 วันนี้แล้วครับความยุติธรรมมาสะดวกสบายดีนะครับ
ครับ
เจ็ดครูรอบนี้น้องกินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับเนี่ยว่า
สมบูรณ์ครับ
ดนลายเกเรไหมครับ
มีมั่งครับ
มีบังน่าจะจำควานนะครับเดินมันนี่เดินที่กี่เชือกครับ
ครับ ครับ ช่องเสียครับ
สองเชือกเอายุ่ไหมครับพอจะเบิร์นจะฟุ้ง
เอาอยู่กับ
เอายุ่นะครับเดินวันกิโลระดับเป็นชั่วโมงครับ
8 โลครับ
8 โลได้นะครับยานี่แหละว่าห้าเองโดยเช้าทีมงานออกมาให้ครับ
เจ้าครับ
เช้าแล้วครับรอไปถึงวันชนตอนนี้ในสายตาของไหนว่าน้องเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์กว่าถึงวันชนครับ
กาทิพกับ
90% วันชนก็เต็มร้อยแล้วครับ
กับ
อยากให้ฟ้าถึง FC ลงไปตามกองโคโนตอัศวินมีสับหรือว่าไอ้ล่อรอบนี้เลยครับ
ช่วยคว้าเกียร์เราไก่โกเลสกันกับ
ครับผมไม่น้องเข้าเบี้ยวชัยชนะลบขาไปเลยนะครับ
ครับ
ครับผมยังให้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจครับโคโนตอัศวินมีสับหรือไวล่อนะครับด้านที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับคู่นี้ทำการชนในวันที่
ครับ
12 มิถุนายนนะครับเป็นคู่ที่ 9 ในรายการเจอกับโคข้าวบัวลอยนะครับคู่นี้ทำการชนในราคา220,000 บาทไม่รวมเสมอหนอนะครับขอบคุณมากที่สัมภาษณ์ข้อมูลขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ